กระเด็น กอกจ้ะ เหลือนิดนึงน้ำตาล ส้ม ปลาร้าอีกหน่อย ตำถั่วปีจ้า ตำถั่วปีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เสร็จแล้วค่ะ ตำถั่วแซ่บๆ พี่น้อง ถั่วปี มาค่ะ มากินข้าวงายนำกันเด้อจ้า กินแล้วก็จะได้ไปเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้อง เกี่ยวข้าวบ่ทันแล้วเด้อจ้า มื้อนี้มื้อที่ 5 ข้าวมันล่มเนาะจ้า ก็เลยเกี่ยวช้าจักหน่อย คนงานก็มีอีกสองคนคือเก่าล่ะ เขาเจ้ามาเอาหลายฟอนนิดนึงจ้า มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ ตำบักถั่วอย่างเดียวมื้อนี้ ข้าวโพดทอดหมู ทอดหมูก็มีค่ะ ทอดหมู หมูทอด กินก่อนแฟน แฟนลาวไปกู้ข้าวอยู่ ก็เลยสิกินผู้เดียว เดี๋ยวนี้หนึ่งก็สิได้ไปกู้ เดี๋ยวนี้หนึ่งก็สิได้ไปเกี่ยวข้าวจ้ะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกัน มีผักกับ เดี๋ยวเบิ่งผักนี่ก่อน ผักกาดเหี่ยวๆ แต่เมื่อวาน ส้มตำ โทรศัพท์คือเป็นวืบๆ จั่งซี้ คือเป็นภาพวืบๆ มันสิโทรศัพท์อยู่นี่ ว่ามันสิพังแล้วบ่ น่ะ เป็นวืบๆ ไหม เอ้า ขออนุญาต ขออนุญาต